สวยไหมคะ ผลงาน ผลงานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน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 โอ้โห
Power's Daddy Channel.
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าไปหาเป็ดก่อน
ฮะ
หาเป็ดก่อน
ไปหาเป็ด เป็ดที่ไหนลูก เราเดินไปซิที่เป็ดที่ไหน <laughs> ไปหาเป็ด เช่าเป็ดขี่ โอ้ถอดกระเป๋าทำไมคะเนี่ย ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน เอา <laughs> ทิ้งกระเป๋าเลยเหรอคะเนี่ยฮะ
ที่กระเป๋านั้น
อืม
ใส่ชูชีพ ชูชีพ
จ้า
ใส่นะว่าใส่ชูชีพ
มานี่ก่อนแล้วมานี่ก่อน วันนี้จะขี่อะไรคะเนี่ย
ขี่เป็ด
ขี่เป็ดเหรอคะขี่เป็ดไปทำอะไรอ่ะ
ขี่ขี่เป็ดไป ไปดูปลา
ดูปลาเหรอ อ๋อ แม่ขี่เป็ดแล้วค่ะวันนี้ โอ้วันนี้จัดงานรับปริญญาอีกแล้ว มีงานแต่งด้วย ขี่เป็ดอีกแล้วนะครับวันนี้ น้องพาวเวอร์สงสารเป็ด เพราะเป็ดจะเหงา
เดี๋ยวว่าเป็นคนบังคับเองเดี๋ยวว่าเป็นคนบังคับเอง
บังคับเอง บังคับไปไหนก็ไม่รู้ โอ้ขยันจัดงานนะช่วงนี้ผมอะ สวนหลวงรเก้า รู้สึกว่า งานรัวๆเลยนะครับวันนี้ช่วงนี้งานรับปริญญา อืมซูมให้พ่ออีกนะครับผมมา มือซูม โอ้โหนั่นเป็ดนะครับเป็ด ครอบครัวเป็ด วันนี้โอ้โหช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวนะครับช่วงนี้
มีปลาด้วยนะครับ
อากาศหนาวเดือนเมษายนหนาววันแรกแล้วนะครับวันนี้กรุงเทพมหานครมีฝนตก ปล่อยๆด้วยช่วงเย็นๆวันนี้ บางที่ ไปเดอะมอลล์บางกะปิมาก็ฝนปล่อยๆ แต่ดีหน่อยแถวทางเขตประเวศสวนหลวงมันยังไม่มีฝนนะครับ ฟ้าครึ้มมาก อากาศลมเย็น หนาว นิดหน่อย แต่ต่างจังหวัดหนาวนะครับวันนี้ผมมา บ้านตาพาวเวอร์อยู่สุรินทร์บอกว่าหนาวมากนะครับวันนี้ถึงกับต้องใส่ เสื้อ กันหนาวแล้วก็ใส่หมวกไหมพรมกันเลยทีเดียว ช่วงนี้ ไม่ธรรมดา อากาศกลับตาลปัตรกันนะครับช่วงนี้ผมมาโอ้ปลาขึ้นพอดีเลย มาหรือเปล่าเนี่ยฮะ มีอีกไหม จะเจอพญานาคหรือเปล่าเนี่ย <laughs> วันนี้ห่าน ฝั่งห่านเป็นยังไงบ้างเนี่ย ห่านก็พอมีก็มีคนนะครับฝั่ง ฝั่งนู้นก็คนเยอะอยู่แล้วนะครับฝั่งนู้นประตูทางเข้าทางศรีนครินทร์ วันนี้เป็ดโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลยนี่เจอพอดีเลย มาอยู่หน้ากล้องพอดีนะครับเนี่ย โอ้โหปลาอะไรปลาสวายหรือเปล่า นี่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 เห็นหางไวๆ โอ้โห
แถวนี้ขึ้นดุมากรอดูก่อนรอดูก่อนขึ้นเยอะมากเลย
ผมว่าคงจะไม่ มาวิ่งชนเรือเรานะครับเนี่ย อ่าช่วงนี้กำลังจะหกโมงเย็นแล้วนะครับช่วงนี้ เริ่มมีเพลง เคารพธงชาติเริ่มมาแล้วผมอ่ะ โอ้เจอแล้วครับปลา ห่านผู้โดดเดี่ยวมาแต่ไกลแล้วครับ อ่าพาวเวอร์ยืน ยืนตรงเคารพธงชาติครับลูก โอเค เป็นคนไทยนะครับผม ชาติศาสน์กษัตริย์ อ่า ตรงเคารพธงชาตินะครับตรงนี้ โอ้ เสียงปลาแรงมาก อ่าโค้งคำนับค่ะโค้งคำนับค่ะ ชัยโยชัยโยชัยโย โห
โอ้แล้วก็ ข้าวบังคับให้ลูกเยอะเลยอ่ะ บังหน้าบังตา
ลมแรงแล้วครับวันนี้
พ่อจะพ่อบัตรแข็งแน่
ปกติต้องเข้าหน้าร้อนนะครับ เริ่มเดือนเมษา ปีนี้ ปีนี้ไม่รู้จะได้เล่นสงกรานต์กันหรือเปล่านะครับ แต่พูดถ้าตามปกติก็สงกรานต์ก็ฝนตกทุกปีอยู่แล้วนะครับผม เราเล่นสงกรานต์ก็มีฝนตกตลอด
อีกอีกกัวน่าอีกัวน่า
ไหน
นู่นนู่นลอยลำอยู่
ไหนอยู่ไหน
ไม่เห็นเลย กำลังมุ่งหน้า
อ๋อนุ่นนุ่นนุ่นโอ้โห สัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่สัตว์ดึกดำบรรพ์ผมมา ไปแล้วนะครับผมมา สัตว์ดึกดำบรรพ์ ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ
แม่หนูนกตัวขาวๆ
สัตว์ดึกดำบรรพ์
เข้า ถ้ำ
นี่ซูมเบอร์สิบเลยนะครับเนี่ย โอ้ ไปแล้วครับเข้าสู่ที่พักพิง อิงแอบของเขา
หักไปทางนู้นลูก
เข้าสู่ถ้ำ
โอ้บังคับเอง
เรียบร้อยนะครับผมหลังจากที่ออกมา อิ่มหนำสำราญ กับอาหารอันโอชะ ด้านนอกถ้ำ ตอนนี้ก็อิ่มท้องแล้วก็กลับเข้าถ้ำนะครับตอนนี้
เขาจะพ่อบัตรแข็งพาวเวอร์
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาค่ะเลยค่ะ
เขาจะพ่อบัตรแข็งแน่
วันนี้ เป็ดกับห่านมีน้อยนะครับวันนี้ ถือว่าน้อยนะครับช่วงนี้ อาจจะเป็นเพราะอากาศครึ้มฝนด้วยนะครับคนก็เลยไม่ค่อยกล้าออกมา ตอนแรกพ่อก็ว่าจะไม่พา Power มาแล้วแต่ Power ไม่ยอมนะผม เขาบอกฝนตกก็กางร่มก็ได้เออพ่อก็เออใช่มันของลูกพูดนั่นแหละ กางร่มก็ได้อืม Power บอกนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องมานะคะ ไปเรียกฝั่งทางนู้นหน่อยไหม แล้วบังคับไปแล้ว แล้วเราจะกลับปั่นกลับกันทันไหมลูก ฮะทันไหมแม่
กี่โมง
ยี่ ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
<laughs> โอ้ห่านตัวนั้นมันเอียงแล้วนะ อ๋อพ่อกับลูกห่านก็เลยเอียง ห่านเอียงกับเทเล่นะครับผมโอ้โห พ่อกับลูกมาด้วยกัน อ่า ที่จริงน่าจะน่าจะเป็นหงส์มากกว่านะครับผมว่าเนี่ย อ่าครอบครัวนี้นะครับผมมา คนต่างมีความสุขสนุกสนานกันนะครับผมมา ไปเลาะเรียบฝั่งดีกว่า เก็บผักบุ้งผักแว่นไปกินดีกว่า ลวกกินกับน้ำพริก <laughs> เออถ้าฝนตกมาเนี่ยเข้าฝั่งทันหรือเปล่าพวกเรา ฮะ
หมดแรงแล้ว
เออหมดแรง แสงแดดก็ไม่มีนะครับวันนี้ อาจจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่
พ่อจ๋าก้อนเมฆบังพระอาทิตย์หมดเลย
จ้า
ทั้งแม่น้ำอ่ะ
มาได้เวลาขึ้นฝั่งนะครับผม วันนี้พ่อเวอร์ต้องไปทำงานด้วยวันนี้วันนี้วันเสาร์เนาะ ในวันนี้พ่อได้ตังค์เยอะไหมครับวันนี้พ่อเวอร์
พ่อตายเป็นหมื่นเลยเป็นหมื่นเลยเป็นหมื่นเลย
โอ้โห เป็นหมื่นเลยเหรอคะ โอ้รวยแล้วครับวันนี้ พ่อไปทำงานร้านอะไรนะ
ร้านลูกเอกร้านลูกเอกร้านลูกเอกร้านลูก
<laughs> พ่อเวอร์จ๋า จ๋าจ๋า
เป็ดน้อยจ๋าจ๋าแจ๊ของครูเป็ดน้อย
<laughs>
แรงแรง
เป็นเพลง
แพมแพม
แหลม
<laughs> ไปขึ้นฝั่งดีกว่าพาพ่อไปเดินเล่น นี่น้องพ่อไม่ได้ขี่จักรยานมานะครับวันนี้วิ่งกระจายเลยนะครับวันนี้ วิ่งอย่างเดียวเลย
น้ำลายกัน
อืม ไม่มีใครบังคับเลยนะครับตอนนี้ครับมา เดี๋ยววันนี้ดูน้องพาวเวอร์ขึ้นเรือขึ้นเรือเป็ดนะครับว่าจะขึ้นแบบไหนนะครับวันนี้ อ๋อนี่มีสมาชิกใหม่กำลังลงท่าแล้วครับผม ลงท่าเป็ดแล้ว เป็ดออกอีกแล้ววันนี้
อ๋อ
ลงเล่นเฉยๆนะครับวันนี้ โอ้ไปคนเดียวแกร่งมากนะครับเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา <laughs>
ถอยถอยกัน เอาไว้ดูนะ
โอ้เก็บเรือแล้ว Power ก็จะขึ้นเรือแล้วค่ะขึ้นโป๊ะแล้ว จุ่มโอ้ชนเข้าฝั่งแล้วครับผมอ่าเดินเชิญค่ะ Power ขึ้นค่ะ โอ้กระเป๋าหรือกับลืมกระเป๋า เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ ขอบคุณครับ <laughs> มากลับขึ้นฝั่ง สวยไหมคะผลงาน ผลงานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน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  โอ้โห เจอไฟพอดีเลย โอ้โหสวยนะเนี่ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา โอ้โหช่างภาพใหญ่
ตั้งไว้นิ่งๆก่อนนะอย่าเพิ่งขยับ
อืมนี่ดอกอะไรไม่รู้เนี่ย ขอบคุณค่าก่อนแล้วขอบคุณค่าก่อน
ค่ะดูฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะค่ะแต่ข้าวจุ๊จุ๊ติ๊งติ๊ง